เข้ามาดิ เข้ามายัง ไม่เห็นมา ไหนดูดิ ไหนหันหน้ามาจอมือ คือรอผมอนุมัติเหรอ เอาอีกลิงก์อีกลิงก์ลิงก์ใหม่ลิงก์ใหม่ อะไร ใช่ใช่ใช่ลิงก์ใหม่ลิงก์ล่าสุด อัปเดตอะไร อ๋ออัปเดตยังไม่อัปเดต ตอนนี้เราก็มารอกันก่อนนะครับก็คือเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษสุด exclusive ของเราอีกเช่นเคยมาพูดคุยเรื่องทีมฟุตบอล กันอีกเช่นเคยครับช่องเราเป็นช่องฟุตบอล เนาะ เราอัปเดตนะครับ แต่ไม่ได้ปิด hotspot หรือเปล่า โอเคโอเค ก็คือ <coughs> คำถามกับลิเวอร์พูลแบบง่ายๆทั้งหมด ไม่มากครับเหมาะสำหรับแบบทดสอบ หรือเล่นสนุกครับอันนี้ไม่ได้เป็นการซีเรียส เนาะ ครับครับ กด เข้าอย่างครับเนี่ย นานจัง เข้ามาครับ คนดูรอเป็น ร้อยสองร้อยคนร้อยร้อยสองร้อยคนเลย ใช่ เข้ากลางคันนั้นน่ะ อันนี้เป็นการคอนเทนต์โอ้โหเชิญผู้ติดตามเยอะหน่อยนะครับคอนเทนต์เข้ายากๆนะครับ เข้ามาเริ่มเราก็เริ่มไลฟ์กันได้ประมาณสัก2-3 นาทีแล้ว นะครับ โอ้ นะ
คือผมเนี่ยพร้อมเต็ม มาเสมอ
แล้วบอกหน้าปกอะไรผิดนะ
ทำไมอะ
ที่บอกหน้าปกผิดอะไร หน้าปกเขียนชื่อผิด
ผมมา ผม อ๋อ เนี่ยคุณไม่ให้เกียรติทีมผมเนี่ย ทีมผมมันไม่ได้เขียนชื่ออย่างงั้น
โอเคงั้นเราเริ่มที่คำถามแรกก่อนเลยง่ายๆนะครับนี่
อ๋อ ผมให้ 3 คำถามแล้วผมจะไปนะครับ
ไมาอันนี้ง่ายจริงง่ายจริง
ครับ
เราก็รวบไปเลยเร็วแล้วครับสวัสดีแล้วคนดูเข้ามาแล้วนะสโมสรลิเวอร์พูลมาจากประเทศอะไรครับ
เดี๋ยวจะรวบยอดให้นะครับ คำถามที่ 2 มาเลยครับ
อ๋อสนามเหย้าของลิเวอร์พูลชื่อว่าอะไรครับ
คำถามนี้อะไรวะ
แล้วก็สีประจำทีมของลิเวอร์พูลคือสีอะไรครับ
ทำไมคอนเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคอนเทนต์อย่างนี้คนดูเยอะจังวะ
แล้วก็ ใช่ครับสวัสดีครับ17คนอันนี้มีคำถามนะครับอันนี้ไล่ไปทีละคำถามเดี๋ยวง่ายๆว่าคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวจริงไหมเอาคำถามแรกก่อนเลย
อ่า
ทีมลิเวอร์พูลมาจากประเทศอะไรครับ
อังกฤษครับ
โอ้โหเดี๋ยวจะมาเฉลยทีหลังเนาะ ว่าถูกไหมที่สองคือสนามเหย้าของลิเวอร์พูลชื่อว่าอะไรครับ
แอนฟิลด์ครับ
เต็มๆนะครับชื่อเต็มๆนะครับ
แอนฟิลด์ไหมครับ
คำถามที่สามนะครับ
แอนฟิลด์สเตเดียม
สีประจำทีมของลิเวอร์พูลคือสีอะไรครับ
สีแดงครับ
อืม โลโก้ของลิเวอร์พูลมีนกอะไรอยู่ครับ
นกลิเวอร์เบิร์ดครับ
จอปิดแล้ว ยกชันๆนะโค้ชไม่คนไม่ค่อยชอบ คนไม่ค่อยเห็นโลโก้ของลิเวอร์พูลมีรูปนกอะไรอยู่ครับย้ำอีกที ครับแล้วก็เพลงประจำสโมสรลิเวอร์พูลชื่อว่าเพลงชื่อว่าอะไรครับ โอ้ ห้าคำถามนี่ตอบได้อย่างแม่นยำนะครับเป็นแฟนตัวยงแล้วครับคนทุกคน คอมเมนต์กันมาได้นะ ลิเวอร์พูลมีฉายาว่าอะไรครับ ภาษาอังกฤษก็คือ ยังมีมุกแน่นะครับ ใครคือผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลปี 2025 ครับ เชอร์ลอตด้วยครับ ลิเวอร์พูลเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในฤดูกาลไหนครับ
โอ้โหกูต้องมายืนย้อนดึกดำบรรพ์อีก ไม่รู้ครับ
พรีเมียร์ลีกนะครับ
อ๋อ2020ครับ
นะครับต้องอ่านตีโจทย์ให้แตกนะครับไม่งั้นจะย้อนไปถึงสมัยแรกนะเดี๋ยวจะงง เอ้าเทนทำอะไร อ่ะโค้ชเทนคนดูงงครับเราคนดูครับงงๆหน่อยนะครับเมื่อกี้โค้ชเล่นตลกอ่ะสโมสรลิเวอร์พูลก่อตั้งในปีอะไรครับ อ้าวเปิด Google ได้เหรอครับ เปิด Google ทำไมนะครับ หน้าจอมันค้าง ตอบได้เลยตอบได้เลย ทีมคู่อริที่สำคัญของลิเวอร์พูลคือทีมอะไรครับ ลิเวอร์พูลอยู่ในเมืองอะไรของอังกฤษครับ โอ้ครับผมลิเวอร์พูล กัปตันทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2024-2025 คือใครครับ โอ้ ลิเวอร์พูลเคยคว้าแชมป์ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกกี่สมัยครับ ใครคือดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลครับ เบอร์เสื้อของโมฮัมเหม็ดซาลาห์คือเบอร์อะไรครับ สโมสรลิเวอร์พูลมีชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ ใครเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก่อนหน้าเจอร์เก้นคล็อปป์ครับ ลิเวอร์พูลใช้สีอะไรในเป็นชุดเยือนบ่อยที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ ที่ทำเปลี่ยนรูป หลังๆโอ้โหเปลี่ยนทำไมครับเนี่ยใครวะเนี่ย โค้ชเหรอ นักเตะลิเวอร์พูลคนใดยิงประตูในนัดชิงยูซีแอล2020 2019ครับ 2019 2019ครับ คนใดนัดในนัดชิงนะครับ คนใดครับมีคำถามที่ฟังเรียนคนใดครับในปี2019ครับ แสดงว่าต้องมีคนเดียวครับ โอ้ยทำไมโค้ชทำไมใช้คำหยาบคายนะครับ คำขวัญของสโมสรลิเวอร์พูลที่อยู่บนตราสโมสรคืออะไรครับ คำขวัญของลิเวอร์พูลสโมสรลิเวอร์พูลที่อยู่บนตราสโมสรคืออะไรครับ เฮ้ยมีคนดูยันจบนะสองคนนะแสดงว่าชอบติดตาม เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับยังคำถามอีกแป๊บครับแหม พิธีกรไล่เรียงไม่จบเลยครับใจเย็นครับแหมโค้ชเทน ก็คือ เยอะหน่อย วันนี้ก็คือเรามาคุยกันแบบชิลๆสบายๆ ตามสไตล์ของ เทนแฟมิลี่ นะครับวันนี้เราก็นานๆจะมาเจอโค้ชเทนโค้ชเทน อย่างเอาพี่กลับมาแล้วครับสามคนครับสวัสดีครับอันนี้คำถามเราก็คือที่เหลืออีกประมาณห้าคำถามสุดท้าย นะครับ ก็คือจะได้จบแล้วโค้ชเทนรบกวนโค้ชเทนต้องขอโทษด้วยแล้วโค้ชเทนอธิบายรูปปีข้างหลังมันคืออะไรครับแฟนคลับงงๆกำลังทำอะไรอยู่อันนี้คือออกรอบใช่ไหมครับ แล้วส่วนใหญ่ โอ้ไม่เอาเอาตัวจริงตัวจริงโอเคเรามาเริ่มห้าคำถามสุดท้ายแล้วอันนี้ก็ เออก็ได้นะก็จริงมันมีเสียงขึ้นนะเช่นเอาเสียงเอานั่นทิ้งดีกว่าครับเดี๋ยวจะได้จบกันเลยง่ายๆเอาละครับใครคือนักเตะ ที่ลงสนามให้ลิเวอร์พูลมากที่สุดตลอดกาลครับ โอเคถ้าตอบไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนได้ ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับจะได้ข้าม โอเคครับคำถามที่สองคำถามต่อไปครับคำถามที่สองก็คือจะ ฤดูกาลใดที่ลิเวอร์พูลคว้าทริปเปิลแชมป์สามถ้วยในฤดูกาลเดียวครับ หนึ่งคนสวัสดีครับหนึ่งคน คำถามคำถามห้าคำถามนี้อ่าน ครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยตอนจบนะครับก็คือเป็นอีกคำถามเลยใช่ไหมฮะ เรียนเลยเนาะใครคือผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่า ยูคว้าแชมป์ยุโรปครั้งแรกครับ ไม่ทันนะครับโอเคไปอีกคำถามที่สี่เนาะจะจบละในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงปี2005กับเอซีมิลานลิเวอร์พูลยิง3ประตูในเวลากี่นาทีครับ นาทีใดบ้างครับ นาทีใดบ้างครับ เดี๋ยวจะมาตอบไปเฉลยกันว่าถูกไหมครับคำถามที่ห้านะครับนักเตะต่างชาติคนแรกที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมลิเวอร์พูลในยุคพรีเมียร์ลีกคือใครครับ ในยุคพรีเมียร์ลีกเนาะอ่ะคำถามแรกที่ตอบไปได้คือ ใครคือนักเตะที่ลงสนามมากสุดในตลอดกาลนั่นก็คือ เยนคาลาเกนนะครับลงสนามทั้งหมด857นัดนะครับ แล้วก็ฤดูกาลใดที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลเดียวก็คือปี2 2 2 2000ถึง2001เนาะได้แชมป์ยูฟ่าแล้วก็